สวัสดีค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะสำหรับในช่วงนี้มีคำถามหนึ่งที่สอบถามผอ.น้อยมาก็คือเกิดวันที่1กุมภาพันธ์ 2506 ลงทะเบียนได้หรือยัง ตอบแบบเร่งด่วนเลยนะคะค่ะลงทะเบียนได้แล้วไปลงทะเบียนในช่วงนี้เลยเพราะว่า ช่วงนี้ยังเปิดรับลงทะเบียนในช่วงที่2ก็คือลงทะเบียนไปจนถึง วันที่30กันยายน 2565 อีกไม่กี่วันนะคะอีกไม่กี่วันจะถึงวันที่30กันยายน 2565 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับลงทะเบียน สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่2กันยายน 2506 ค่ะสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่2กันยายน 2506 ไปลงได้เลยที่ไหนที่อปท.ไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนะคะอบต.หรือเทศบาลที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านภูมิลำเนา ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของท่านนะคะเอกสารที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านฉบับจริง สมุดหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นตรวจสอบดูให้ดีด้วยว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังถ้าท่านเอาบัญชีที่ปิดไปแล้วให้พนักงานเจ้าหน้าที่ในตอนที่ลงทะเบียนถึงช่วงเดือนที่ท่านจะได้ใช้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอย่างมีความสุขค่ะบัญชีก็โอนไม่ได้โอนไม่สำเร็จกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้จะทำให้ท่านเสียเวลาต้องมาเปิดบัญชีใหม่แล้วส่งไปยังกรมบัญชีกลางใหม่นะคะค่ะก็เน้นย้ำเลยช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่2กันยายน 2506 ไปลงทะเบียนกันได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการ หรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะค่ะเพราะฉะนั้น ท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่1กุมภาพันธ์ 2506 ไปลงทะเบียนได้แล้วนะคะไปลงทะเบียนได้แล้ว ค่ะก็คงจะชัดเจนนะคะหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มา ได้เลยส่งคำถามมาค่ะส่งวันเดือนปีเกิดมา ค่ะผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะอย่าลืมนะคะท่านที่สอบถามมาไปลงทะเบียนได้เลยนะคะแล้วท่านจะได้ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกก็คือตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ